สวัสดีค่ะสบายดีค่ะ FC สุขุสุขคนที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะนําพรก็ยินดีต้อนรับ FC สุขุสุขคนเข้าสู่ช่องนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ FC เนาะ มื้อนี้นะคะ นําพร มีเคล็ดลับที่บ่ลับนะคะที่สามารถจะบอกต่อ ใส่ดีและบอกต่อกับ FC สุขุสุขคนนะคะในการดูแลผิวพรรณของนําพรนะคะโดยสายงานนําพรก็เป็นยูทูบเบอร์สายลุยนะคะเนาะใส่หมวกใบเดียวนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป 20-30 กิโลเพื่อว่าจะไปสร้างคอนเทนต์และโดยปกตินําพรเป็นคนมักเปิดหน้านะคะใส่เสื้อเปิดข้อและเปิดไหล่นะคะจังสั้นนะคะสภาพผิวหน้าและลำคอของนําพรจังมีผลกระทบได้รับแสงสี UV มาทำลายผิวของนําพรนะคะ นําพรจังได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะในการถนอมผิวในการดูแลผิวพรรณของนําพรผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะก็คือ ตัวนี้นะคะ FC ตัวนี้ก็คือ Solution Melasma Clear Cream Extra สูตร 3 in 1 ซองสีน้ำเงินตัวนี้นะคะในการถนอมผิวและดูแลผิวพรรณของนําพรให้กระจ่างใส ไร้ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรอยด่างดำในใบหน้าและลำคอของนําพรจังบ่มีนะคะครีม Solution Melasma Clear Cream Extra สูตร 3 in 1 ซองสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ยังสามารถป้องกันบ่ให้เกิดฝ้าไหม้ได้อีกนะคะ FC วิธีการใส่โซลูชัน ซองสีน้ำเงินนี้นะคะหลังจากเราทำความสะอาดผิวหน้าแล้วเราก็ทาโดยโซลูชันซองสีน้ำเงินก่อนเราจะแต่งหน้าออกไปสู่แสงแดดนะคะก่อนนอนการกลับมาจากการทำงานนะคะก่อนนอนเราก็ทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยเราก็ทาด้วยโซลูชันซองสีน้ำเงินตัวนี้นะคะเพื่อว่าบำรุงผิวหน้าบ่ให้ป้องกันบ่ให้เกิด ฝ้าไหม้ขึ้นมานะคะและก็ ซอยในการลดเลื่อนรอยฝ้ากระจุดด่างดำ จุดบ่พึงประสงค์รอยด่างดำจากรอยสิวนะคะ ครีมตัวนี้สามารถซอยดูแลผิวพรรณได้นําพรจึงไว้วางใจใส่ให้ครีมโซลูชันซองสีน้ำเงินนี้ดูแลผิวพรรณของนําพรนะคะ ที่นี่นะคะ FC เรามาทำความรู้จักกันกับเนื้อครีมของ Solution Melasma Clear Cream Extra สูตร 3 in 1 ตัวนี้นะคะเนื้อครีมเขานะคะจะขาวละมุนนะคะเนื้อขาวละมุน เกลี่ยง่ายค่ะ FC วิธีการใส่นะคะเกลี่ยง่ายเนื้อครีมจะบ่เหนียวเหนอะหนะนะคะสรรพคุณในการซึมซับลงสู่ใต้ผิวเฮานะคะ ซึมซับได้เร็วนะคะบ่เหนียวเหนอะหนะนะคะบ่เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวนะคะ นําพรจังไว้วางใจนะคะ ให้ครีมตัวนี้นะคะ ดูแลผิวพรรณของนําพรกาการันตีได้เลยว่านะคะ ครีมโซลูชันเมลัสมา เคลียร์ครีมเอ็กซ์ตร้าตัวนี้นะคะ สูตร 3 in 1 ตัวนี้ ดูแลผิวพรรณถนอมผิวพรรณของนําพรให้ไร้ รอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเฮ็ดให้ผิวหน้าของนําพรกระจ่างใสมันวาวนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศในราคาซองละ 49 บาทเท่านั้นนะคะ FC ถ้าหากอยากมีผิวพรรณที่กระจ่างใสเงางามมันวาวคือกันกับนําพร หันมาใส่ ครีมตัวนี้นะคะ ครีม โซลูชันเมลัสมาเคลียร์ครีมเอ็กตราสูตร 3 in 1 ซองสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ซองขนาดกระทัดรัด แต่คุณภาพ ขับซองเลยค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ FC สามารถพกติดกระเป๋าเครื่องสำอางเท่าใดแบบสบายๆบ่เกะกะนะคะ นําพรจังไว้วางใจ จังมั่นใจในตัวครีม โซลูชั่นซองสีน้ำเงิน ให้เป็นผู้ดูแลผิวพรรณของนําพรเวลาออกแดดนะคะ ไปถ่ายทำ คอนเทนต์คลิปวิดีโอ แต่ละสถานที่นําพรจังบ่ย้านแดดย้านลมย้านฝนนะคะ เพราะว่า นําพรมีโซลูชันตัวนี้ในการปกป้องและคุ้มครองดูแลสภาพผิวของนําพร จัง ขาวนวลเนียนใสไร้ฝ้ากระนะคะ โซลูชั่นเมลัสมาเอ็กตร้าเคลียร์ครีมสูตร 3 in 1 ซองสีน้ำเงินตัวนี้ไว้ปกป้องดูแลผิวท่านนะคะ ค่ะ FC สุขุสุคน หลังจากนําพรทาครีม โซลูชั่นเมลัสมาเคลียร์ครีมเอ็กตราสูตร 3 in 1 ซองสีน้ำเงินแล้วนะคะ นําพรบ่ได้ย้านแดดเด้ค่ะ FC นําพรสิพา FC สุขุสุคน มาย่างชมเรือนกล้วยไม้เรือนกระเร่ของนําพรต่อเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะนี่ค่ะ ดอกสวยบ่คะ FC ดอกสวยเนาะค่ะ FC เนาะนี่ค่ะ นี่ อันนี้ช่อนี้เขาเอิ้นว่าดวงมณีนะคะ FC เดี๋ยวนําพรจะพา FC ของนําพรย่างไปชมสวนกล้วยไม้ของนําพรเหมือนกันเนาะค่ะ FC เนาะ ค่ะตอนนี้นําพรกำลังพา FC ย่างเข้ามาในสวน เห็นบ่คะงานนี้นําพรจะให้ FC ของนําพร เบิ่งดอกมันล้วนๆเลยนะคะบ่ต้องเบิ่งนอของกล้วยไม้นะคะ FC เห็นบ่คะนี่นําพรพา FC นั่งอยู่ข้างล่างช่วงล่างนะคะ ถ้ายืนมันจะเห็นนอได้ค่ะ FC นี่ค่ะเห็นบ่คะ แดงเศรษฐีตกลงมา2ช่อเลยนะคะ FC เห็นบ่คะ นี่ค่ะนําพรกล่ำแดดกล่ำฝนกล่ำลมนะคะนําพรบริยานเลยนะคะ บริยานว่าน่าจะเกิดฝ้ากระรอยด่างดำได้ค่ะเพราะว่านําพรมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือเรือนกระเร่ของนําพรนะคะ เห็นบ่คะเนี่ยนําพรกำลังพา FC สิลอดไปทางใต้ เห็นไกลๆ บ่คะนั่นค่ะ เนี่ย เห็นบ่คะเนี่ย นี่ น้ำพรให้เอฟซีพานั่งลุยสวนเลยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่คะ นี่คือช่อดอกไม้ที่เรือนกะเรน้ำพรนะคะ เอฟซี ท่ามกลางแสงแดดแอมแซมเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ เนี่ย น้ำพรก็พาเอฟซีย่างมา เห็นบ่คะ ไกลๆ นะก็คือกล้วยไม้นะคะ เรือนกะเรน้ำพรนะคะ นี่เอิ้นว่าเผือกสงขลานะคะเนาะ ตอนนี้ดอกสวยๆ เด้อค่ะ เอฟซี เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เนี่ย ตื่นมาค่ำมาน้ำพรก็อยู่นำแต่เรือนกล้วยไม้เด้อค่ะ เรือนกะเร บางครั้งน้ำพรก็ออกไปเฮ็ดคอนเทนต์ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้น้ำพรพาเอฟซีมาเบิ่งเรือนรักเรือนกะเรของน้ำพร สวยบ่คะ เดี๋ยวน้ำพรจะซูมให้เอฟซีเบิ่ง นี่ล่ะค่ะ วิถีของชาวสวน วิถีของสาวยูทูบเบอร์เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ สวยบ่คะ นี่คือเผือกสงขลาเด้อค่ะ เอฟซี เผือกสงขลาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอีกช่อหนึ่งนะคะ เอฟซี ช่อนี้ก็คือเพิ่นเอิ้นว่าเผือกดั้งเดิมเนาะค่ะเนาะ เผือกดั้งเดิม ดอกงามงามเด้อค่ะ เอฟซี กลิ่นหอมนะคะ ในขณะที่น้ำพรถ่ายทำไป น้ำพรก็อมยิ้มไปเด้อค่ะ เอฟซี ทีนี้เฮามาเบิ่งทางนี้นะคะ เอฟซี น้ำพรกำลังพาเอฟซีย่างไปนะคะ ย่างไปเรื่อยๆ เห็นบ่คะ ค่อยเบิ่งไกลๆ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็คือช่องทางเดิน น้ำพรจะเฮ็ดช่องทางเดินไว้สามสี่ช่องนะคะ เรือนกะเรน้ำพรมีทั้งหมด 200 กว่ากระถางนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือเผือกพวงลิ้นเหลืองค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ ดอกเขาสวยสวยหอมหอมเลยค่ะ เอฟซี หอมมากๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของเมืองคนเนาะค่ะเนาะ สามารถปั้นแต่งได้ของวิถีชาวสวนกล้วยไม้นะคะ นี่ค่ะ เอฟซี ตัวนี้คือเผือกกระแสสิญจน์นะคะ หอมหอม ทุกช่อทุกดอกนะคะ ที่เรือนกะเรน้ำพร ดอกมันจะหอมมากนะคะ เอฟซี ดอกกล้วยไม้จะหอมมากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟซี มีแต่ดอกงามงาม กำลังติดช่อดอกงามๆ เลยค่ะ เอฟซี นี่ค่ะ ตัวนี้คือเผือกกระแสสิญจน์นะคะ ตัวนี้คือแดงเศรษฐีค่ะ เอฟซี แดงเศรษฐีจะสวยมาก ถือว่าเป็นนางเอกเนาะค่ะ รองมาจาก เป็นนางรองของเผือกจักรพรรดินะคะ เอฟซี นี่ค่ะ สวยงามนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่คือกล้วยไม้ที่เรือนรักเรือนกะเรของน้ำพรนะคะ ตกช่อออกมาหลายค่ะ เอฟซี เป็นจังใดล่ะคะ เอฟซี หลังจากที่น้ำพรได้พาเอฟซีมาเลาะเบิ่งเรือนรักเรือนกะเรของน้ำพรที่กำลังตกช่อนะคะเนาะ ตกช่อดอกหลายหลายเต็มเรือนกะเรของน้ำพรเลยค่ะ เอฟซีถูกอกถูกใจกันแน่บ่คะ ถ้าหากถูกอกถูกใจก็อย่าลืมซอยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไป ฝากเอฟซีอย่าลืมกดกระดิ่ง เพราะว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการลงคลิปต่อไปเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ สำหรับ EP นี้น้ำพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ เอฟซีสุขุสุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุคนกันเด้อจ้า